สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาที่สถานีตำรวจภูธรน้ำปีกสถานีตำรวจภูธรน้ำปีกนี้ก็เป็นตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีพันตำรวจเอกชวานวงรอดผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรน้ำปีกนำคณะตำรวจชุดจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจครับ มาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวภูจำปาภูจำปานี้ก็อยู่ที่ตำบลนาหมอม้าครับตำบลนาหมอม้าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นตำรวจชุดจิตอาสานี้ครับมาร่วมด้วยช่วยกันกับจิตอาสาหน่วยงานอื่นๆครับมาร่วมด้วยช่วยกันก่อนวันงานครับวันงานก็จะเป็นวัน ที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ครับก็จะมีพิธีจดทะเบียนสมรสณภูจำปาสัญญาฮักครับก็จะมีพิธีเอ่อครับมีวิ่งเอ่อเดินปั่นครับปั่นเดินวิ่งขึ้นภูจำปาครับในวันที่สิบสี่นี้ก็จะมีกิจกรรมและออกร้านขายสินค้ามากมายนะครับขอเชิญนะครับมาเที่ยวได้นะครับนี่ครับก็เป็นจิตอาสาของตำรวจภูธรสภ.น้ำปีกนี่นำโดยท่านผู้กำกับเออท่านผู้กำกับ ก็จะ เอ่อครับได้พูดกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดว่าก็มีโอกาสก็จะมาครับนำตำรวจชุดจิตอาสามาพัฒนามาพัฒนาในชุมชนมาพัฒนาสถานที่ต่างๆในเขตบริการนี่ครับท่าน ผู้กำกับครับท่านพันตำรวจเอกชวานวงรอดครับท่านผู้ท่านผู้ชมครับนี่ครับก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชนอยู่ในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เห็นครับจุด ชุดจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจมาพัฒนาภูจำปาสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญอยู่ห่างจากจังหวัดอำนาจเจริญไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมครับก็สามารถที่จะมาได้นะครับ มาท่องเที่ยวที่นี่ได้นี่ครับก็วันนี้ครับสื่อมวลชนเราก็หลายสำนักก็มาถ่ายทำครับกิจกรรมดีๆของครับจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจของจังหวัดอำนาจเจริญเราครับได้นำเสนอรายการดีๆนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ครับท่านครับ จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจของจังหวัดอำนาจเจริญเราวันนี้ก็มาหลายหน่วยงานครับเอ่อครับก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนำคณะจิตอาสาอีกหลายหน่วยงานมาครับท่านเสนีส้มเขียวหวานครับท่านผู้ชมนี่ครับก็เป็นครับ สิ่งที่ ประทับใจอย่างยิ่งของสภ.ครับสภ.น้ำปีครับท่าน ผู้กำกับครับมาวันนี้ก็ยิ้มเลยครับท่านผู้ชม ยิ้มนะครับเห็นกับจิตอาสาได้มาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญภูจำปาสัญญาฮักภูจำปาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็เป็นความสวยสง่างามความพร้อมเพรียงกันมาพัฒนาครับมาพัฒนาร่วมด้วยช่วยกันก็ครับสื่อมวลชนครับทุกสำนักก็ได้นำเสนอรายการดีๆครับท่านผู้ชมครับภูจำปานี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีหลายนะครับหลายถ้ำที่ให้เที่ยวนะครับก็มาครับกราบนมัสการครับพระเจ้าใหญ่ภูจำปามาครับดูหินสามก้อนมีชมวิวภูจำปาปลูกป่าและก็ถ้ำ ภูจำปาถ้ำพระฤาษีครับและก็พระขี้ขังครับพระโบราณก็พระเสียงทายเนี่ยก็ก็สามารถที่จะครับทำได้ดีครับท่านผู้ชมครับมาถ้ำพระฤาษีอุโมงค์จำปาพันปีครับท่านผู้ชมครับนี่คือครับสถานที่ท่องเที่ยวภูจำปาจังหวัดอำนาจเจริญครับ